คุณป๊อปครับ เราขึ้นมาชั้น2ครับ
ครับผมอันนี้เป็นชั้น 2 ของอีกอาคารหนึ่งนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นส่วนจัดแสดงชั้นที่1นะครับ
ครับ อืม
ในส่วนของชั้นนี้นะครับเราจัดแสดงในเรื่องของเทพเจ้าในสายพราหมณ์ฮินดูนะครับซึ่งในส่วนของเมื่อเราเดินเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้มาสักการะองค์ประธานของห้องก่อนนะครับก็คือองค์พระพิฆเนศองค์พระศิวะและพระแม่อุมาเทวีนะครับตลอดจนเราก็ได้รวบรวมเทพเทวาอีกหลายพระองค์ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูให้ท่านที่ศรัทธาได้มากราบไหว้ขอพรนะครับ
ครับ อืม โอ้โหองค์สวยมากเลยอ่ะ
ครับก็เป็นองค์ที่ประดับประดานะครับเรียกว่า เป็นลูกปัดเป็นเพชรพลอยต่างๆที่อาจารย์ทศพลท่านได้จ้างศิลปินที่มีความชำนาญเนี่ยมาประดับเพิ่มเติมให้มีความสวยงามยิ่งขึ้น
ถือว่าละเอียดมากเลยนะครับ
นะครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือที่ดวงพระเนตรหรือดวงตาขององค์พระพิฆเนศองค์นี้นะครับ
ครับ
ฝังด้วยเหล็กไหลนะครับเป็นเหล็กไหลมงคลที่อาจารย์ท่านได้มาและเป็นความบังเอิญอย่างยิ่งนะครับที่
ครับ
เหล็กไหลนั้นเนี่ยเรียกว่าพอดีกับดวงตาที่มันเป็นรอยบุ๋มข้างในอยู่เดิมอยู่แล้วด้วย
อ๋อครับ
เรียกว่าใส่ได้พอดีเป๊ะเลยอันนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์ นะครับก็ใครที่มาขอพรก็เหมือนกับว่าได้รับความเป็นมหาอำนาจนะความเรียกว่าความเข้มขลังนะ จากเหล็กไหลศักดิ์สิทธิ์นี้ด้วยนะครับ
อืม
และนอกจากเทพในสายพราหมณ์ฮินดูและอีกหนึ่งไฮไลท์ของชั้นนี้ก็คือรูปภาพที่อยู่รอบๆห้องนะครับคือรูปภาพพระพิฆเนศ32 ปางตามตำราของฮินดูนะครับซึ่งจะมีการระบุว่าแต่ละปางแต่ละปางนั้นนะครับมี ในมือนั้นถืออะไรบ้างนะหรือว่ามีกี่เศียรมีกี่กรนะครับความหมายอย่างไรเหมาะกับการงานอาชีพด้านไหนจะมีรูปภาพและคำบรรยายอยู่ใต้ภาพ นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นรูป32ปางองค์พระพิฆเนศที่อาจารย์ทศพลได้ไปจ้างศิลปินนะครับ
อืม
มาวาดครบทุกปางตามตำราเลย
อืม
นะครับ ก็เป็นรูปที่ สวยงามนะครับ ใครที่อยากจะศึกษานะครับก็มาศึกษาได้ที่นี่แล้วก็มาชมว่า เป็นปางไหนเหมาะสมกับเราหรือหน้าที่การงานของเรานี่ก็ลองมาศึกษาดูแล้วก็ลองหาท่านไปบูชานะครับ
อืม
นอกจากนั้นแล้วนะครับก็ ยังรวบรวมเทวรูปอีกมากมายเลยนะครับในสายพราหมณ์ฮินดูแต่ว่าชั้นนี้จริงๆเราจะเน้นหนักในเรื่องของพระพิฆเนศจึงเรียกรวมๆง่ายๆว่าพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศ
อืมโอ้ยองค์นี้ก็สวยนะครับ
นะครับ ครับผม
อืม คือสายบันเทิงสามารถมากราบไหว้ได้นะครับ
ใช่ถูกต้องครับผมนะศิลปินต่างๆนะครับ
สายศิลปะ ครับ อืม
อีกองค์หนึ่งที่มีความสำคัญนะครับของที่นี่นะก็คือองค์พระพิฆเนศองค์นี้ครับเป็นเนื้อศิลาแลงเก่าซึ่ง
อืม
มีความเชื่อว่า มีอายุหลายร้อยปีอาจจะถึงพันปีเลยก็ได้นะครับซึ่งขุดค้นพบเจอที่จังหวัดสุพรรณบุรี นะอันนี้จะมีผู้ศรัทธานะครับนำมามอบให้แล้วก็ประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับ
อืม
เป็นของเก่า หลายท่านที่สามารถสื่อสัมผัสในเรื่องของพลังงานหรือสื่อทางจิตได้เนี่ยก็ยืนยันว่าองค์นี้เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากและมีองค์ท่านสถิตอยู่ข้างในนะใครมาขอพรนี้ก็ลองดูได้นะครับ
อืม ตรงนี้มีการ ขอพรและแก้บนยังไงบ้างไหมครับ
ฉันด้วยความเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับส่วนใหญ่เขาก็มาชมนะมาดูเป็นศึกษาซะมากกว่าแต่บางคนก็มีเหมือนกันมาอาจจะมาขอพรก็นานๆก็มาขออนุญาตเอาของมาแก้บนมาไหว้
ครับ อืม ครับ <laughs>
แต่ก็ไม่บ่อยไม่เท่ากับองค์ชั้นข้างล่างนะครับ
ครับ ข้างล่างอ่ะ
น้องตามตู้ต่างๆนะครับก็จะรวมนะฮะสะสมพระพิฆเนศองค์เล็กองค์น้อยนะครับเยอะแยะมากมายซึ่งเป็นของสะสมซึ่งจริงๆแล้วอาจารย์ทศพลท่านจะชอบสะสมนะองค์พระพิฆเนศไว้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวเรียกว่าเป็นของรักของห่วงของท่าน
ครับ คือแต่ละปางแบบแตกต่างกันเยอะมากนะเออครับ
ใช่ใช่ครับหลายที่ครับที่อาจารย์ท่านไปพบเจอและถูกใจก็เช่าบูชากลับมา
อืม บางปางก็ไม่เคยเห็นเลยนะครับ
ครับผม
อืม
ตู้นี้ก็เป็นตู้สะสมเหมือนกันนะครับก็จะเป็นพระพิฆเนศอีกมากมายหลายปางเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นองค์บูชาหรือว่าจะเป็นองค์เล็กๆห้อยคอนะครับ
แต่ผมสังเกตอาจารย์นะของอาจารย์จะประณีตมากเลยนะครับ
ใช่ครับคือเรียกว่า
ประดับอะไรเงี้ยเครื่องประดับ
ท่านจะ คัดสรรนะองค์ที่มีความละเอียดละออนะการประดับประดาที่งดงามนะอันนี้ท่านจะชอบมาก
ครับ
อย่างบางทีได้องค์พระพิฆเนศเนื้อโลหะรมดำมาอย่างเงี้ยท่านก็จะไปสั่งช่างเขาเพ้นสีให้มีความงดงาม
อืม
นะครับ นั่นแหละก็ยังมีพวกนี้ฮะพระพิฆเนศ เรียกว่าเป็นพระเครื่องนะครับขององค์พระพิฆเนศก็มีเยอะแยะเลยนะครับทั้งของเก่าของใหม่ที่อาจารย์ท่านสะสมไว้เป็นจำนวนมาก
ครับ โหอาจารย์เป็นนักสะสมแบบฉกรรจ์เลยนะเนี่ยโอ้โห
ครับผม
องค์นี้ครับ
องค์นี้เป็นพระพิฆเนศอันนี้อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียเลยครับเป็นศิลปะของ อินเดียที่อาจารย์ได้มา
สวยมากนะครับ
ศิลปะไม่ว่าจะเป็นอินเดียหรือว่าไทยนะครับหรือว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่ก็จะมีเรียกว่าลีลาการจัดสร้างหรือศิลปะความอ่อนช้อยที่แตกต่างกันออกไป
ประณีต ครับ
นะครับ
โหสังเกตแต่ละปางนี่แบบ อลังการมากเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้ส่วนใหญ่นี้เป็นของไทยหรือว่านำเข้ามาครับ
มีทั้งไทยและนอกครับผม
อืมครับ ใครสนใจนะครับด้านศิลปะก็สามารถมา ชม กราบไหว้ได้
ครับผมนอกจากพระพิฆเนศแล้วก็ยังมีเทพสายฮินดูอีกหลายพระองค์นะครับไม่ว่าจะเป็นพระแม่อุมาเทวีพระแม่ลักษมีนะฮะเจ้าแม่กาลีพระศิวะพระนารายณ์นะครับก็
ครับ
มีให้ท่านได้มาขอพรมาสักการะมาชมมาศึกษากันนะครับ
จากนี้ไปชั้นไหนครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไปส่วนจัดแสดงชั้นที่2เลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเชิญตามผมมานะครับ
เรามาชั้นสอง
ครับผมส่วนจัดแสดงชั้นที่2 ของพิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวงนะครับชั้นนี้จะรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หลายสายมากนะครับเมื่อเราเข้ามาถึงห้องนี้ปุ๊บเนี่ยจุดแรกเลยที่เราตรงเข้ามาเนี่ยเราจะมาสักการะหรือว่ามาชมนะครับเรียกว่าพระอรหันต์ที่มีคุณวิเศษทางด้านลาภสักการะหรือก็คือพระด้านโชคลาภนั่นเองนะครับก็หลักๆเลยก็จะมีพระศรีวลีนะครับซึ่งเป็นเอตทัคคะในเรื่องของโชคลาภของการมีลาภสักการะมากมาย
ยังไงบ้างครับตรงนี้ ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับองค์ต่อมาก็คือพระบัวเข็มหรือว่าพระอุปคุตนะองค์นี้ก็เป็นพระมหาลาภเช่นเดียวกัน รวมไปถึงพระสังกัจจายหรือ พระมหากัจจายนะนะพระปิดตามหาลาภพระเศรษฐีนวโกฏนะครับก็เป็นพระโชคลาภทั้งสิ้นเรามา ขอโชคขอลาภกับแท่นตรงนี้เป็นแท่นแรกนะครับเพื่อขอโชคขอลาภจากพระอรหันต์
อืม
ศักดิ์สิทธิ์ทางด้าน ลาภสักการะเหล่านี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ถัดจากมานะครับทางด้านขวามือเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยนะครับเราจะมาในส่วนของ
พระเกจิอะฮะ
พระเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศนะครับซึ่งที่นี่เราจะมีคอนเซปต์เรียกว่าพระห้าภาค
ครับ อืม
นะครับภาคแรกหรือองค์แรกเลยคือสมเด็จพระพุทธจันโตพรหมรังสีนะครับเป็นตัวแทนของพระเกจิคณาจารย์ของกรุงเทพมหานคร
โจ ครับ
นะครับองค์ที่2ถัดมานะครับเป็นครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นตัวแทนของพระคณาจารย์ภาคเหนือ องค์กลางนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค
อืมครับ
นะตัวแทนของพระเกจิคณาจารย์ภาคกลาง นะต่อมานะครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับตัวแทนของพระคณาจารย์ภาคอีสาน
ครับ
และสุดท้ายหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับตัวแทนของพระคณาจารย์ภาคใต้
อืม
นะครับแล้วก็อย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นนะครับว่าอาจารย์ทศพลท่านเป็นนักสะสมและเป็นนักเดินทางด้วยเพราะฉะนั้นแต่ละจังหวัดแต่ละที่ก็จะมีประวัติความเป็นมาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ชื่อดังของแต่ละจังหวัดท่านก็ได้เรียกว่าเสิร์ชหาข้อมูลนะหรือว่าหาประวัติความเป็นมาของเกจิแต่ละท่านและเดินทางไปยังวัดนั้นๆเพื่อไปหาข้อมูลอาจจะมาทำหนังสือก็ดีหรือว่า
ครับ อืม ครับ
ไปเช่าบูชานะครับ วัตถุมงคลหรือพระบูชาของเกจิชื่อดังเหล่านั้นนะซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รวบรวมนะครับสะสมไว้เป็นจำนวนมากนะครับอย่างท่านแรกนี่คือเกจิคณาจารย์กรุงเทพมหานครนะครับคอนเซ็ปต์พระห้าภาคที่บอกนะพระเกจิกรุงเทพนี่ก็ไม่ใช่น้อยนะครับเช่นสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับวัดระฆังโฆสิตารามหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ
อ๋อ ครับ อืมครับ
นะครับท่านเจ้าคุณนรรัตน์วัดเทพศิรินทร์
อ่าเจ้าคุณนวรัตน์
นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี
อืม
นะครับหลวงพ่อโอภาสี นะครับ ซึ่งก็มากมายครับหลายองค์นะครับเกจิคณาจารย์ในกรุงเทพของเราสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับวัดสุทัศน์นะครับเป็นต้น
อ๋อ
ถัดมาครับ ก็เป็นในส่วนของภาคเหนือ
ครับ
นะครับภาคเหนือตรงนี้นะครับก็ ครูบาอาจารย์มากมายนะทางภาคเหนือก็จะนิยมเรียกพระภิกษุสงฆ์ว่าครูบา
ครูบาครับ
นะครูบาเจ้าเช่นครูบาเจ้าเกษมเขมโกนะแห่ง
อืม
สุสานไตรลักษณ์ลำปางนะครับหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับครูบาศรีวิชัยนะครูบาดวงดีวัดท่าจำปีนะเป็นต้นมากมายครับเกจิคณาจารย์บ้านเรานะครับ
ครับ อืม
ถัดมาแท่นที่3นะครับตรงนี้ก็เป็นเกจิอาจารย์ภาคกลาง ซึ่งภาคกลางนี่เรียกว่าเกจิอาจารย์ชื่อดังเยอะมากแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับหลวงปู่ดู่วัดสแก
ครับ
หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาว
อืม
นะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเป็นต้นนะครับเรียกว่าสะสมพระบูชาไว้เป็นจำนวนมากให้ท่านที่สนใจได้มาชมนะครับมาสักการะขอพร
อืม
ถัดมาแท่นที่4นะครับตรงนี้เป็นพระคณาจารย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานบ้านเรานะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วครูบาอาจารย์ในภาคเหนือภาคอีสานนะครับโทษทีนะครับ
อีสาน
ภาคอีสานเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายพระกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับก็จะมีรูปหล่อรูปปั้นของครูบาอาจารย์เป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นองค์หลวงปู่มั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นหลวงปู่ชอบนะครับหลวงพ่อพุทธานิโย
อืม ครับ
นะหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับหลวงปู่ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเป็นต้น
ครับ
หรือถ้าเป็นสาย เกจิอาจารย์นะก็ถ้านึกถึงภาคอีสานก็ต้องนึกถึงหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับวัดบ้านไร่
หลวงพ่อคูณเนี่ย
นะครับ แล้วก็เกจิอีกมากมายครับในสายภาคอีสานนะฮะก็ให้ลูกหลานได้มากราบไหว้
เห็นหลวงพ่อ เห็นหลวงพ่อคูณแล้วตอนที่เคาะหัวนะ
<laughs> ครับผมอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของท่านท่านั่งยองนะครับ
เอกลักษณ์นะฮะ โหทำให้ สุดยอดเลยครับ
ซึ่งรูปเหมือนครูบาอาจารย์เหล่านี้ก็คืออาจารย์ท่าน ใช้เวลาสะสมเป็นเวลายาวนานแล้วก็เดินทางไปเช่าบูชามาจากวัดนั้นๆเลยซะส่วนใหญ่นะครับ
อืม ครับ
และมาแท่นสุดท้ายนะครับตรงนี้เป็นคณาจารย์ภาคใต้ นะซึ่งภาคใต้นี้ก็หนีไม่พ้นนะครับต้องมีหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นี่เป็นอันดับหนึ่งนะครับ
ขอโทษ
และนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีคณาจารย์อีกหลายรูปที่เราพอจะคุ้นหูนะครับ
พ่อท่านคล้ายครับ
พ่อนางคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ
ครับ
หรือหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตนะใครไปภูเก็ตก็ต้องไปไหว้หลวงพ่อแช่ม
อ่า
นะครับ หลวงพ่อสงฆ์
ท่านพุทธทาส
ใช่ครับสวนโมกนะครับ
อ่า ครับ
หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสาราลอยนะครับ
อืม
หลายๆรูปครับที่มีชื่อเสียงแล้วก็ให้คนได้มากราบไหว้ขอพร
ครับ
นะอันนี้ก็เป็นในส่วนของเกจิคณาจารย์ทั่วทุกภาคของเมืองไทยที่เราจัดในมุมหนึ่งของส่วนจัดแสดงชั้นที่2นะครับ
อืม โอเค คุณป๊อปขอตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ
ครับได้ครับตรงนี้นะครับ
ครับ
บางท่านอาจจะเคยได้ยิน ประวัติความเป็นมาในเรื่องของครุฑกับนาค
ครับ
ที่เขาไม่ถูกกันนะฮะแต่ในส่วนนี้นะครับเราก็ด้วยความที่อาคารด้านล่างเป็นในส่วนของพญานาค
ครับ
อาคารนี้เราจึงนำองค์พญาครุฑมาอยู่ ตึกนี้อาคารนี้นะครับไม่ให้ปนกันแต่จริงแล้วณปัจจุบันเนี่ยครูบาอาจารย์หลายท่านก็กล่าวรองรับนะครับว่าทั้งสองสายเนี่ยเขาดีกันแล้วเขาไม่เป็นศัตรูกันแล้วนะครับแต่เราก็ได้แยกท่านไว้ก่อนนะครับ
อ่า อ่า
นะใครที่ศรัทธาองค์พญาครุฑนะครับก็มาไหว้ขอพรในจุดในส่วนของพิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวงในอาคารพิพิธภัณฑ์ได้นะครับ
อืมครับ
ตรงนี้ก็สำคัญนะครับโซนนี้นะครับเรียกว่าน้อยที่น้อยแห่งที่จะมีรวบรวมเอาไว้ได้นะครับก็คือในส่วนของอัฐิธาตุหรือว่าเส้นเกศาหรือเส้นผมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับที่อาจารย์ทศพลท่านได้
ครับ
เรียกว่าไปขอบูชาหรือรับมาจากวัดนั้นๆนะครับก็ได้ความเมตตานะจากเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันเนี่ยที่อาจจะแบ่งปันหรือมอบส่วนหนึ่งนะครับให้ เรานำมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็มีครูบาอาจารย์มากมายหลายท่านนะครับ
โอ้อาจารย์ทศพลนี่ เก่งมากอ่ะ
<laughs> ครับผม
เออ แบบ
นะก็มีอีกหลายหลายรูปหลายองค์นะครับมีรอบๆเลย
แสดงว่าอาจารย์ก็ตั้งใจมากนะครับ
ถูกต้องครับใช่ครับ
อ่า
นอกจากเส้นเกศาหรืออธิธาตุของพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ยังมีในส่วนของ อรหันตธาตุนะครับหรือว่าพระธาตุของพระอรหันต์ในยุคพุทธกาลนะตรงนี้ต้องขอเรียนให้ทราบว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อืม ครับ
ในส่วนของพระธาตุในจุดนี้เนี่ยเราได้รับ เมตตาแล้วก็ได้อัญเชิญนะครับมาจากวัดพระธาตุจอมมอนอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งทางวัดก็ได้มีในส่วนของพระธาตุเนี่ย ให้คนได้สักการะบูชาแล้วก็ขอแบ่งปันมาเพื่อนำมาจัดแสดงที่นี่นะครับ
อืมครับ
ครับ
นี่
ก็ เดี๋ยวเชิญอีกโซนหนึ่งนะครับอีกซีกหนึ่งของส่วนจัดแสดงชั้นที่2นะครับ
ครับ
แท่นตรงนี้นะครับสำหรับ ศิลปินนะฮะที่ เรียกว่าศรัทธานะครับในการสายบันเทิงก็ขอพรองค์พ่อแก่บรมครูนะหรือก็จะมีเรียกว่าหัวโขนนะครับหรือจะเรียกว่าศีรษะครูต่างๆนะฮะให้ท่านที่ศรัทธาในสายนี้
ครับ ครอบครูอะไรเงี้ยฮะอ่าครับ
ใช่ครับผม มาไหว้ขอพรได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเศียรของ พระอิศวรนะครับฤาษีตาไฟพระพิฆเนศนะพระพิราพนะหนุมานนะครับเป็นต้นนะครับ
อืม
ปู่ฤาษีบรมครูนี่ก็เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์นะครับใครที่มีเป็นศิษย์มีครูนะบางทีบางศาสตร์บางแขนงก็ต้องมีการ
ครับ
ครอบครูนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
อืม
นะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีในส่วนของกุมารทองนะครับ
อ๋อแล้ว
กุมารทองนี่ก็จากหลายวัดหลายสำนักนะที่อาจารย์ท่านก็ได้รวบรวมสะสมมาไว้เป็นจำนวนมากนะครับ
อื ม
ก็เป็นอีกความเชื่อหนึ่งที่มีอยู่ในเมืองไทยบ้านเราเป็นความเชื่อที่มีมาช้านานนะครับก็เป็นความเชื่อว่า เทพองค์น้อยนะครับหรือกุมารเนี่ยนะก็สามารถที่จะช่วยคุ้มครองป้องกันภัยนะครับหรือว่าบันดาลทรัพย์หรือว่าช่วยในเรื่องของเรียกลูกค้าเข้าร้านได้นะก็เป็นความเชื่อของคนไทยตรงนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะมีในส่วนนี้นำมารวบรวมมาจัดแสดงให้ผู้ที่เคารพศรัทธาเนี่ยได้ชมได้ศึกษา
ครับ อืม ครับ
นะครับ ถัดมาทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนขององค์จตุคามรามเทพซึ่งเมื่อเรียกประมาณว่าสัก10
จตุคาม ครับ
กว่าปีก่อนนะครับมีกระแสที่โด่งดังนะเป็นจำนวนมากนะที่ว่าวัดแต่ละวัดนี่ก็ได้สร้างกันออกมามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพระบูชาหรือว่าจะเป็นพระผงห้อยคอนะครับเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็คงจะเคยห้อยองค์พ่อจตุคามนะก็เป็นเรียกว่าเป็นแฟชั่นดังในทุกยุคหนึ่งเลยทีเดียวนะครับในยุคนั้นเนี่ยก็มีการสร้างจัดสร้างออกมามากมายหลายรุ่น
ครับ ครับ
ซึ่งอาจารย์ทศพลเองก็ให้ความสำคัญกับองค์จตุคามรามเทพก็ได้สะสมนะครับเทวรูปของท่านไว้เป็นจำนวนมาก